ครับผม ก็สวัสดีครับนะครับ อยู่กับผมครับ พรานมอสริมมูล แล้วก็พรานเนกครับผม <laughs> เจอกันอีกแล้วครับผม หลังจากพรานมอสป่วยไปหลายวันครับ นะครับ วันนี้ก็มาเจอผึ้งไวครับ แล้วก็เลยนับวันนัดกันกับพรานเนกครับ มาตีผึ้งครับ ก็ใหญ่อยู่ครับ ก็สูงๆเลยครับ นี่ครับ นู้นครับผึ้งนะครับ เดี๋ยวซูมครับสักครู่ครับ นู้นครับ สูงๆเลย ต้นไม้แดงครับ ต้นไม้แดง นี่ครับ เดี๋ยวลองเอา <coughs> รองเท้าปีนต้นไม้ครับ ขึ้นครับ พรานเนกก็มาแล้ว อยู่ข้างทางครับรังนี่
เด็กเดี้ยงยังไม่หายเลย มัดลงมาไม่ได้
ตกต้นไม้เดี้ยงนะครับ พี่เขามาหาหมอครับ ก็เลยแวะมาชมครับ ไปครับ เดี๋ยวเตรียมครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม ครับผม นู้นครับรังครับ ขึ้นมาแล้ว พรานเนกอยู่ต่ำครับ ไปลุยกันครับ ครับผม นี่ครับรัง สวยๆครับ สักครู่ครับผม เดี๋ยวปาดรังครับ นู้นพรานเนกครับ ก็สูงเหมือนกันครับ นี่ครับรองเท้าปีนต้นไม้ โอเคครับผม ตั้งกล้องกันครับ โอเคครับ พรานเนกอยู่ข้างต่ำครับ ด้านล่าง ครับผม ก็บันทึกเสียงไปเรื่อยๆ บันทึกวิดีโอไปเรื่อยๆครับ ก็พอดีผู้ใหญ่บ้านเขา <laughs> อยู่ข้างๆทาง พอดีเขาประกาศงานศพครับผม ก็เลยมีเสียงเพลงปะปนไปนะครับ ก็เลยนี่ครับเป็นภาพอย่างเท่าที่เห็นครับนะครับ เพราะว่าพรานมอสกลัวติดลิขสิทธิ์ครับผมนะครับ ก็เลยตัดเสียงอันที่เอาออกครับผม ก็เลยเป็นเสียงแบบนี้ครับผม พากย์เอาครับผม รังก็ขาวๆครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ นี่สวยๆครับ เป็นงามๆครับ แต่หัวน้ำไม่มีครับผมนะครับผึ้ง ไม่มีน้ำครับผม เขต ทางนี้ครับผม เพราะว่าเหมือนป่ามันแรงครับผมดอกไม้ไม่ค่อยมีครับผึ้งก็จะทำแค่รังครับ นะครับหัวน้ำเท่าที่เห็นนั่นนะครับผม นะครับผึ้งก็ขนาดนั้น ก็ไม่มีน้ำครับ ก็เลย เอาแค่รังครับผมเอารังไปขาย นะครับ ก็ภารกิจต่อไปครับมีคนโทรมาครับผมนะครับมัคคทายกวัดบันสูงครับผมโทรมาให้ไปเอาผึ้งในวัดครับผมนะผึ้งอยู่ในวัดครับผม ก็น่าจะอยู่นานอยู่ครับ ให้ไปเอาออกครับผมตอดชาวบ้านครับผม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าไปถึงวัดเดี๋ยวจะเป็นยังไงครับผม ผึ้งจะแก่จะมีน้ำหรือเปล่าครับก็ ไปรอลุ้นกันครับผม นะครับ ไปครับ ครับผม ออกมาบริการชุมชนครับผมเอาผึ้งออกจากวัดครับ มันตอดเขาครับ อยู่ประตูครับวัดบันสูงครับผม นะครับ รังใหญ่เลยพี่น้อง นะครับ อยู่นานครับ น่าจะไกลกังเลยครับ แบกบันไดมาก็พันอีกแล้วครับ โอ้ <laughs> แบกบันไดมาครับนู้นไปแบกมาตะนุนครับ ครับ แม้ทำไมมีบันไดนี่แย่เลยจ้ะนี่
การแต่คุณยืนได้
ครับ ไปเดี๋ยวไปรอชมด้านบนครับผม
กันก็เกิดคนวิ่งเขาตรง
ไป
ดอกนั่นบาพุท
ครับผม ใหญ่ๆครับ ล่างหมดครับ งานบริการชุมชนครับ แดงโล่เลย ครับ โอ้โห ครับวัดบันสูงครับผม พันนี้ครับ โอเคครับหลังนี้ไม่ถ่ายครับผม ก็ล่างไม่มีอะไรเลยครับผมเดี๋ยวปาดออกครับผมให้เขาย้ายไปบนอื่นครับ ครับผม ออกเปลี่ยนพื้นที่ครับ อันนี้ก็ สวนประเทศนะครับ เมื่อกี้เหนียวก็วัดมาครับ หลังนี้พันนี้คนเห็นครับนะครับเราก็บอกผมไว้ นะครับ คนหล่อของเราครับ <laughs> ครับผึ้ง แต่น่าจะซูมไม่ได้ครับผมนะครับผมใช้โกโปรถ่ายครับ
โอ้กินกินมุนเลยเหรอ
นี่ครับ ตีขึ้นไปนี่แหละ
อะไรทำไม
ด้วยยังไม่หายดีเลย ป่วย ยังบ่อยผม ป่วยวางนี่ก็ เป็นอาทิตย์ครับผมกว่าจะฟื้นฟูร่างกายได้คืน ตอนนั้นผมมาเอาต้นนู้นครับต้นสาดที่ว่าขึ้นประจำครับ ห่างไม่ห่างกันมากครับพึ่งอยู่ ต้นสาดต้นนี้ตีจนต้นพุ้นเลยครับ
ยิงต้นจะฮักกันอยู่
<laughs> นะครับเดี๋ยวต้องไปหาของทำครบครับแล้วก็ไปลุยกันข้างบนครับ ในต้นสาด ผมชอบไปอยู่กิ่งนุ่นครับเอาบ่อยครับต้นนี้ รอยทอยระแบมครับต้นเก่าต้นแก่ครับต้นครูครับ ตีตะปูไว้ด้วย โอเคครับ
ไม่มา
ไปเดี๋ยวไปลุยกันครับผม ไปทำครบก่อนสักครู่ครับ ครับผม ตอนนี้ก็ให้พันนิกตีทอยครับ ทอย สามเหยียบครับ
จากสักห้าเหยียบนู่นน่ะ มันเบี้ยวงี้ล่ะ
ลืมถือครบมาแล้วไปเอาครบก่อนครับ โอเค เราหายพันเอกที่ทอยครับแล้วผมคืน โอเคครับ โอ้ เอาอยู่ครับ น้ำพอมีครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันใกล้ๆครับ ครับผม สวยๆครับ งาม งามครับ รังขาวๆครับ นู่นพานเนก นี่ครับฝั่งนึงครับ โอเคครับเดี๋ยวตั้งกล้องกันครับผม โอเคครับผม หย่อนเชือก มีน้ำครับ ครับผม ก็ลงต้นมาแล้วครับผม ก็ นี่ครับผลงานครับ รังครับ ขาวๆเลย ครับ สวยงาม มีน้ำครับพื้นที่นี้มีน้ำ ใสๆดอกมะค่าครับ พรานนี่กำลังถอดทอยครับ โอเคครับผมนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้ครับผมนะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปครับก็อย่าลืมนะครับไปเป็นกำลังใจกันครับผมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมนะครับก็ฝากด้วยครับผมนะครับช่องของผมครับพรานมอสริมมูลครับผมนะครับกล้องตัวนี้เป็นกล้อง GoPro ครับผมนะครับเพิ่งถอยมาใหม่ครับก็เลยยังถ่ายไม่ถนัดเท่าไรครับผมมุมภาพมุมกล้องอาจจะ ยังไม่สวยเท่าไรนะครับผมให้ติชมได้ครับผม นะครับ โอเคครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ